ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับมื้อนี้ มี FC เรียกร้องมาเนาะอยากกินตำขนุนอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยสิ เฮ็ดตำขนุน วัตถุดิบของเราของพี่น้องก็มี ขนุนต้ม พริกขั่ว หอมรวม ปลาทูทอดวันนี้เราสิเอาเนื้อปลาช่อนนะครับ ใส่ ตำขนุนนะครับแล้วก็มีงาขั่ว เครื่องปรุงของเราก็มีชูรสน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าครับผม ขั้นตอนแรกของเรานะครับก็เอาพริก เอาไปโขลกครับพริกกับหอมแดงกระเทียมครับขั่ว เรียบร้อยแล้วเราจะเอามาโขลกให้ละเอียดเนาะ โขลกละเอียดแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาใส่นะพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากเราโขลกพริกละเอียดแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาลงเลยครับ ที่มีเนื้อปลาช่อน เนื้อปลาทู ครับผม โขลกให้ละเอียดนะพี่น้องเนาะ โขลกต่อไป ครับวันนี้กับข้าวของเราก็มี หมกปลาช่อน พี่น้อง หมกหม้อนะพี่น้อง หมกใส่น้ำอะจ๊ะ
ใส่ให้เลย
มาดูกันเลย เอาเนื้อขนุนที่เราต้มสุกแล้วนะพี่น้องนี่คือขนุน เราเอาแต่เนื้อเราปาด เอาไอ้แกนกลางมันออกเนาะ มันสิเหนียว เราก็เอาแต่เนื้อมันมาโขลกใส่ไอ้ส่วนผสมที่เราโขลกไว้แล้วมีเนื้อปลา มีพริก มีหอม มีกระเทียม ครับผมเราก็เอาเนื้อขนุนมาใส่ ต่อไปก็สิโขลกให้ละเอียดนะพี่น้อง โขลกไปเลย โขลกให้มัน เข้ากันกับเนื้อปลาเนื้อพริก ที่เราโขลกไว้เนาะ พี่น้อง บ้านใดเฮ็ดแบบใด ก็คอมเมนต์ได้ไหมพี่น้องแต่ว่า สูตรกูยบุรีรัมย์เฮ็ดแบบนี้พี่น้องตำขนุน ทางเหนือเฮ็ดแบบใดทางอีสานเฮ็ดแบบใด ครับผมก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อบอกแหน่สูตร ไผสูตรมันสูตรไทยสูตรลาว แต่ว่าก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องโขลกเสร็จแล้วเราก็เอางาใส่เลยพี่น้องงา ตำขนุนนี่ใส่งาขาวเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีรสชาติหอมน้ำมันงานะครับ ใส่งาขาว แต่ว่า คนอื่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่หรือบ่ใส่ก็บ่รู้แต่ว่า สูตรกูยบุรีรัมย์นี่สิใส่งาขาวครับพี่น้อง
ปรุงเลยทีนี้
หลังจากนั้นเราโขลกงาให้เข้ากับเนื้อขนุนแล้วเราก็ปรุงรสเลยพี่น้องเราก็ใส่ ผงนัวผงชูรสเลยครับ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า นี่แหละพี่น้อง มีแค่นี้เครื่องปรุงของเรา สามอย่าง เพราะว่า ตำขนุนมันสินัว มาจากเนื้อปลาพร้อมพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงเครื่องนิดหนึ่งเพราะว่าขนุนเราบ่ได้ต้มใส่หยังเนาะต้มเปล่าๆมันจืดเราก็ใส่น้ำปลาใส่ชูรสเพิ่ม หลังจากคลุกเครื่องให้เข้ากันแล้วเราก็เอา หอมรวมที่เราเตรียมไว้โรยเลยพี่น้อง โรยไปแล้วก็โขลกให้เข้าเครื่องจักหน่อย บางคน เพิ่นสิโรยหน้าอย่างเดียวนะหอม แต่ว่า ของกูยบุรีรัมย์นี่เพิ่นสิเอาโขลกไปเลย เพราะว่าหอมอะถ้ามันมี รสชาติเข้ากับเนื้อ ขนุนแล้วมันสิรู้สึกว่ามันหอมขึ้นนะพี่น้อง ตักโขลกนิดหนึ่งเราก็ชิมเลยครับ โอเคแซ่บแล้ว ครับพี่น้องครับ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้ว
เดี๋ยวนะ รอก่อน
นี่ก็เป็นผักกาด พี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมีประโยชน์ก็ ผู้ใดเบิ่งคลิปจนจบนี่ก็เฮ็ดกินได้เองเลยพี่น้อง ฝากช่องกูยบุรีรัมย์ Channel แล้วก็ ช่อง แฟนเพจกูยบุรีรัมย์แฟนเพจนั่นด้วยครับ เข้าไปติดตามเข้าไปกดติดตามได้ครับในช่องนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อบ๊ายบาย ว้าวถ้วยมื้อเลอเลย นี่ แล้วแล้ว กินข้าวก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ